แนวคณิตศาสตร์ม.1 หน้า 52 นะครับ ให้ A B C เป็นจำนวนเต็มนะครับ ซึ่งปรากฏบนเส้นจำนวน C เท่ากับ A หาร B แล้ว C อยู่ในตำแหน่งที่สมเหตุสมผลหรือไม่ ถ้าไม่จงหาว่า C ควรอยู่ที่ตำแหน่งใดนะครับ อยู่ตำแหน่งไหนกันนะ ดูกันเลยนะครับ สมมุติตัวเลขเหมือนเดิมแล้วกัน B คือ 2 ก็ได้ C คือ 6 แล้วกันนะครับ สมมุติ C เท่ากับ A หาร B เนาะลองมาดูกันสิ6หาร2ได้เท่าไหร่ได้3เห็นไหมครับ ดังนั้นค่า C เนี่ยมันควรอยู่ประมาณแถวนี้ หรือนะ หรือควรอยู่ที่ A ก็ได้ถ้า B เป็น 1 นะครับ โอเคไหม นะครับ ดังนั้นการเขียนเนี่ยเขียนยังไงนะครับ คือไม่สมเหตุสมผลอันดับแรกเลยนะครับ ไม่สมเหตุสมผลนะครับ จากข้อนี้ C มันควรอยู่แถวไหนมันอาจจะอยู่ตรงนี้หรืออยู่ที่ E ก็ได้ ถ้า B เป็น 1 โอเคไหมครับ โอเคเนาะอยู่ตรงนี้ หรือระหว่างตรงนี้ หรืออยู่ที่ A ถ้า B เป็น 1ยกตัวอย่างง่ายๆครับ สมมุติ C เท่ากับ A หาร B เนาะ8หาร1ก็คือ8นะครับ สมมติ C คือ A คือ8นะดังนั้นไม่สมเหตุสมผลนะครับ โอเคไหมเนื่องจาก A B เป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ เนื่องจาก A B เป็นจำนวน เต็มบวกนะครับ และ A มากกว่า B นะครับ และ A มากกว่า B นะ นะครับ ดังนั้น บอกว่าเหตุผลว่า C ควรอยู่ที่ A หรือ นะครับ หรืออยู่ระหว่าง นะครับ อยู่ได้2ที่นะครับ อยู่ที่ A หรืออยู่ระหว่างนะครับ อยู่ระหว่าง A กับ B โอเคไหมครับ อยู่ได้2ที่นะครับ มาดูข้อที่2นะครับ ข้อที่2เป็นอย่างนี้ลองสมมติตัวเลขเหมือนเดิมนะครับ A คือ -10 เนาะ B คือ -2 แล้วกันนะครับข้อนี้ง่ายๆเลยนะครับ เราจะเห็นเนาะ C เท่ากับ A หาร B เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมเราลองเอาเลขลบหารเลขลบเนี่ยมันได้อะไรเกิดขึ้นนะครับ ลบหารลบเป็นบวก โอเคนะครับ ลบหารลบเป็นบวกนะครับ ไม่สมเหตุสมผลก่อนเลยอันดับแรกนะครับ ไม่สมเหตุสมผลนะครับ เนื่องจาก A กับ B เป็นจำนวนลบนะครับ เป็นจำนวนลบ พอมันเป็นจำนวนลบเนี่ย ลบหารลบมันได้บวกนะครับ ดังนั้น C ควรอยู่ทางขวาของศูนย์นะครับ ดังนั้น C ควร อยู่ ทาง ขวา ของ0โอเคไหมครับข้อ2เป็นประมาณนี้นะครับอ่ะมาดูข้อ3นะครับ ข้อที่3นะครับอ่ะเราลองสร้างเลขขึ้นมาอีกแล้วก็ได้ c คือ -4 แล้วกัน b คือ -2 อ่ะสมมุติ นะครับ โอเค e กับ p นะลืม a คือ6ก็ได้นะครับสมมุติ นะครับถ้าเราลองหารดูนะครับ c เท่ากับ a หาร b อีกแล้ว นะ สมมุติเราลองหาร6หาร -2 ได้ -3 แต่เราลองบางเลขดูครับสมมุติ a b เราลองดูสิเฮ้ย c อยู่ตรงนี้ได้หรือเปล่า เราต้องหากรณีที่ว่า c อยู่ตรงนี้ได้หรือเปล่าเราลองเปลี่ยนเลขดูครับ สมมุติเราลองเปลี่ยนเลขนะครับ สมมุติเราลอง b นะครับ b น้อยมากเลย -100 นะครับ -100 a เท่าไหร่ดี a คือ 1,000 สมมุติเราลองเอา c หาร c เท่ากับ a หาร b นะครับ 1,000 เอาไปหาร -100 มันได้ -10 เห็นไหมครับดังนั้นมันจะมีบางกรณีที่ c อยู่ตรงนี้ได้นะครับดังนั้นไม่สมเหตุสมผล นะครับ ไม่สมเหตุสมผลนะ อาจจะเป็นเลขอื่นก็ได้นะครับไม่สมเหตุสมผลเนื่องจาก มี บางกรณีนะครับ ที่ c อยู่ระหว่าง ที่ c อยู่ระหว่าง b กับ 0 นะครับเห็นไหมครับ มันมีบางกรณีที่ c อยู่ระหว่าง b กับ 0 นะครับเช่น ให้ a เท่ากับ 1,000 b เท่ากับ -100 ตามที่อ้างเข้าไปเลยนะครับ พบว่า -1,000 เห็นไหมครับ หาร1หาร1,000 1,000 นะครับพบว่า 1,000 เนี่ยหาร -100 มันเท่ากับ -10 โอเคไหมครับ ประมาณนี้นะครับอ่ะไปข้อ4นะครับ อ่ะ AB นะครับ AB สมมุตินะมันไม่ได้หารกันเยอะเห็นไหมครับมันไม่ได้หารกันเยอะเงิน -5 หาร -4 เนี่ย มาหารกันเกิดอะไรขึ้น <laughs> นะครับดังนั้นเนี่ยไม่สมเหตุสมผลนะครับ มันแคบเกินไปนะข้อ4เนี่ยไม่สมเหตุสมผลนะครับ ไม่ สมเหตุ สมผลนะ เนื่องจาก เราก็มองสิเนื่องจากอะไรนะครับเนื่องจากไม่มีจำนวนเต็ม c นะครับ ไม่มีจำนวนเต็ม c นะ นะครับนะเนื่องจากไม่มีจำนวนเต็ม c ที่ เท่ากับ A หาร B นะครับมันไม่ได้ห่างกันเยอะพอหารกันเนี่ยมันไม่เกิดเป็นจำนวนเต็มนะครับ อ่ะ ต่อไปข้อที่5นะครับ อ่ะเราลองคิดตัวเลขดูนะครับว่ามันควรเป็นอะไรนะครับสมมุติ c แล้วกันนะครับ c คือลบ6 a คือลบ4เอา4พอ <laughs> b คือ2แล้วกันนะครับสมมุติถ้าเราลองเอามาหารเนี่ยนะครับ เรามันไม่สมเหตุสมผลไม่สมเหตุสมผลยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับสมมุติเราลองเอามาหารนะครับ c เท่ากับ a หาร b นะครับ c เท่ากับ a หาร b เราจะพบว่าลบ4หาร2เนี่ยมันมีกรณีแบบนี้เห็นไหมครับ c ควรอยู่ตรงนี้C ควรอยู่ตรงนี้นะครับ เนื่องจาก อะไรอ้างนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจาก a เป็น จำนวนเต็มลบ คือระยะห่างตรงนี้ครับเห็นไหม ระยะห่างจากศูนย์ของ a เนี่ยมากกว่า b นะครับเนื่องจาก a เป็นจำนวนเต็มลบที่ มี ค่าสมบูรณ์นะครับ ที่มีค่าสมบูรณ์ มากกว่าค่าสมบูรณ์ของ b นะครับ โอเคไหมค่าสมบูรณ์ของ a มากกว่าค่าสมบูรณ์ของ b ง่ายๆเลยนะครับ จากเห็นตรงนี้ดูจากเส้นตรงนี้นะครับนะจากเส้นตรงนี้นะหนูๆนะจ๊ะ FA มากกว่า FB นะครับโอเคไหมดังนั้นเราก็เลยต้องให้เหตุผลอย่างนี้นะครับ ดังนั้น C ควรอยู่ที่ A นะครับ โอเคไหมฮะ C ควรอยู่ที่ A หรือ อยู่ทางขวาของ A อยู่ระหว่างก็ได้ใช้คำว่าอยู่ระหว่างก็ได้อยู่ระหว่าง A กับ 0โอเคไหมควรอยู่แถวนี้นะครับนะ นะอ่ะมาดูข้อ5นะครับ5ใหญ่5ใหญ่อ่ะลองหาโจทย์นะครับเมื่อเวลา 9 นาฬิกานะครับจุ๊บแจงได้เล่นเรือออกไปทำงานในเกาะแห่งหนึ่งนะครับพอสังเกตเห็นว่าน้ำทะเลอยู่ระดับเดียวกับท่าเรือพอดีแต่เมื่อกลับมาจากเกาะในเวลา 15 นาฬิกานะครับห่างกันกี่ชั่วโมง ห่างกันกี่ชั่วโมงห่าง6เห็นไหมครับ พยายามทบไปก่อนตรงนี้ห่าง6ชั่วโมงเดี๋ยวต้องทำอะไรกันนะ ห่าง6ชั่วโมงนะครับ ปรากฏว่าน้ำทะเลอยู่ที่ระดับ-6 เมตรจากท่าเทียบเรือนะครับ ก็ถามว่าในช่วงนี้น้ำทะเลเพิ่มขึ้นหรือลดลงเฉลี่ยกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โอเคไหม มาดูกันนะครับ มันห่าง6ชั่วโมงเนาะดังนั้นโดยเฉลี่ยนะครับ โดยเฉลี่ย น้ำทะเลเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับ น้ำทะเลเปลี่ยนแปลง ก็คือ6ชั่วโมงเนี้ย มันตกลงไป6เมตรง่ายเลยนะครับเปลี่ยนแปลงลบ6หาร6เท่ากับลบ1เมตรต่อชั่วโมงก็คือลงไปทีละ1เมตรต่อชั่วโมงนะครับลบ1เมตรต่อชั่วโมง นะครับ ดังนั้น คำว่าลบ1เมตรคืออะไรก็คือลดลงนะครับลบเนี่ยมันคือลดลงโอเคไหมครับ ลดลงลบเนี่ยมันคือลดลง ดังนั้น นะครับ ในช่วงเวลา ต้องให้เหตุผลนิดนึงช่วงเวลาไหนนะครับ ในช่วงเวลา9นาฬิกานะครับถึง15นาฬิกานะครับ9น.จุดถึง15น.จุดเนี่ย 9.00 น. เอา9นาฬิกาแล้วกันนะครับ9นาฬิกาเนาะถึง15นาฬิกานะหนูๆนะครับ น้ำทะเลลดลงเฉลี่ยเท่าไหร่ก็บอกเข้าไปนะครับ น้ำ ทะเล ลด ลง เฉลี่ย1เมตรต่อชั่วโมง โอเคไหมครับ นะ เสร็จข้อ5นะครับไปข้อ6นะครับ มีส้มอยู่3สายพันธุ์สายพันธุ์ที่1มี48ผล ลองค่อยๆอ่านทีละตัวนะครับ สายพันธุ์ที่2มี4 60สายพันธุ์ที่3มี84นะครับต้องการแบ่งส้มเป็นกองกองละเท่าๆกันเอาง่ายมันคือหรมนะครับนะ นะครับ แบ่งได้กี่กองกองละกี่ผลนะครับ แบบแรกหาหรมก่อนนะครับ หาหรมของ48 60 84ตั้งเลยครับ48 60 84ทีนี้เอา12หาร12 4 48 12 5 60 12 7 84นะครับ ทีนี้ ตรงนี้จะเป็นจำนวนกองนะครับ กองละ12ผล ทีนี้จำนวนกองอยู่ไหนจำนวนกองอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ ได้สมเท่าไหร่จากตรงนี้48เนี่ยมันคือสายพันธุ์ที่1นะครับสายพันธุ์ที่2และสายพันธุ์ที่3โอเคไหมนี่คือสายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์ที่1จะมี4กองสายพันธุ์ที่2มี5กองสายพันธุ์ที่3มี7กองนะครับหาจำนวนกองรวมกันก่อนนะครับ แบ่งส้มได้กี่กองนะครับ แบ่งส้มได้4บวก5บวก7เท่ากับ16กองนะครับ กองละกี่ผลกองละกี่ผลเนี่ยมาจากหรมนะครับกองละ12ผลนั่นเองนะครับแบ่งส้มได้16กองนะครับแบ่งส้มได้16กองกองละ12ผลนั่นเองนะครับ พบกันใหม่หน้าต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ